กฎใหม่ไม่ยาก 4 2 1 4 4 ยป ยกระดับหรือเปลี่ยนแปลงสาขาอาชีพ แบบฟอร์มยป.1 จัดฝึกเองหรือจ้างฝึก ใหม่สุดกับยป.2 สำหรับการจัดฝึกเองด้วย e-learning ยป.3 ส่งลูกจ้างไปรับการฝึกอบรม เฉพาะภายในประเทศ ยป.4 ยื่นในกรณีที่ต้องการอบรมในหลักสูตรที่เคยผ่านการยื่นยป.1 และ 2 มาแล้ว และทั้งหมดควรยื่นก่อนฝึกไม่น้อยกว่า 30 วัน เว้นแต่ยป.3 ที่ไม่น้อยกว่า 15 วัน 2 2 ปก เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข ปก.1 เปลี่ยนแปลง แก้ไข เพิ่มเติมจำนวนลูกจ้างที่ส่งผลให้ประมาณการค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ภายใน 7 วันก่อนวันที่จะดำเนินการฝึก ใช้สำหรับยป.1 และยป.4 ปก.2 กรณีเปลี่ยนแปลงกำหนดการ สถานที่ ข้อมูลเกี่ยวกับวิทยากร หรือหน่วยงานที่ให้การฝึกอบรม ต้องยื่นล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 7 วัน ก่อนวันที่จะฝึกอบรม 1 1 รง.รายงานการฝึกอบรม ซึ่งจะต้องรายงานในทุกการยื่นในทุกยป.โดยจะต้องยื่นภายใน 60 วัน นับตั้งแต่เสร็จสิ้นการฝึก แต่ต้องไม่เกิน 15 มกราคมของปีถัดไป